โอ้ จ้ะ <coughs> ร้อนร้อนร้อน เอ้าลืมสวัสดีลืมพูดลืมคุยละ มาแล้วค่ะเด้อ ร้อน5 โมงแล้วก็แดด ไม่มีแดดแล้วก็ยังเอ้ายังร้อนอยู่ ผัดเผ็ดลูกเนียง ใส่ไก่ ไปรับเด็กน้อยมาแล้วเลยจ้ะ ร้อน เพื่อ เบิ้งเพื่อ โอ้เหือไหม อืม อืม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  ฮ้อน ยอด
Mom,
What?
You hungry?
Him have dry food นะ
Yeah, but dry food all day.
Man, and give me I eat นะ ไม่โยหมาก็หมาต่อให้มันล่อก่อนแน่อย่าตามใจมันหลาย คนกำลังกินอยู่ก็ได้ รอไม่ได้ก็เรื่องของมันละกินแล้ว เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นหิวข้าว นั่นเลยว่า หิวข้าวก็รอก่อน คนกำลังทำงานอยู่ ไม่ใช่มันขอเมื่อไหร่ก็จะให้มันเมื่อนั้น ตามใจมันค่ะได้ใจดูมั่งว่าคนทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ว่า ทำอะไรอยู่ก็ต้องหยุดให้มันทุกอย่าง ให้แล้วแม่จะอาหารเม็ดไปกินไม่ ตั้งไปกวน ก็เลยว่าลูกชายฉันหิวข้าวบอกหิวข้าวก็ทา คือว่าแม่เฮาเฮ็ดอีหยังอยู่เฮาก็ต้องหยุด เพราะต้องไปทำให้หมา มันกินแล้วบ่แม่นมันบ่กิน ถ้าไม่ให้ก็จะว่าไปอย่างอันนี้ กวนไหมล่ะกวนให้เฮาโดนให้เฮาโดนบ่น ก็เลยต่อขึ้นซะ เน็ตไม่เหมือนคนอื่นเลยจ้ะที่จะมานั่ง น้ำท่วมปากอยู่เน็ตต่อกลับอีหลีเด้ ก็ดูหน่อยไหมว่าเราทำอะไรอยู่ ไอ้นั่นก็กวนให้คนอื่นเขาโดนด่าโดนบ่นเลย ร้อน ฮ้อนแห้ง ไปอ้อนพ่อเลย มาเลยค่ะเด้อ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
Is there anybody that doesn't understand the direct order?
If you have not specifically been instructed otherwise, then remove your useless military assets from the area.
ตื่นได้ตี 4เมื่อเช้านี่ไป เมื่อยแหละ
What was down to a crawl. This is no chance of firing an uniform. Which is all the way to the back. She could make up, but she's able to find. Just when she put any weight on these worn-ass car seats, she had to pull the tape off and get back
เมื่อยไอ้แหละ
to the go,
ไปกลับก็เกือบ700โลเลยจ้ะ300กว่าโลไปกลับ300กว่าโลพ่อใหญ่ขับคนเดียวแบบนะ
We got 10 minutes covering the north side and the helicopter up on top. And no one's going to
เหนื่อย ขนาดเรานั่งยังเหนื่อยคนขับเขาจะขนาดไหน แต่ว่าดีอย่างรถมันไม่ติดแค่นั้นแหละอย่าไปตอน ตี 4ตี 5ขับ สบาย ตอนกลับมาก็ รถไม่เยอะหรอก มีหลายคนว่าทำไมแนท ว่าขับช่วยพ่อใหญ่ แนทสิบอกให้เด้อ ฝรั่งนะเวลาเดินทางไกล เขาจะมักขับรถเองนะจ๊ะเขาจะไม่ค่อยเชื่อ มั่นคนอื่นมาขับให้ นอกจากตัวเขาเองถ้าเขาเดินทางไกลเนี่ย ถ้าเขาขับเองได้เขาจะขับเองมากกว่าเพราะว่า มันทำให้เขารู้สึกอุ่นใจมั่นใจกว่าแม่จ้ะ ถ้าเราขับแล้วเขานั่งอย่างเงี้ยเราไปเป็นระยะทาง200-300 กิโลอย่างเงี้ยเขาจะแบบ คล้ายๆกับแบบเขาพะวงอะล่ะไปว่าเฮาสิเอารถอยู่บ่ว่าเฮาสิ แซงพ้นบ่ว่าเฮาสิ อะไรล่ะ เซฟพ่อบอจังสิเลยจ้ะส่วนมากฝรั่งเขาจะขับเองเนี่ยถ้าว่าเดินทางไกล ถ้าเรายังไม่แข็ง อีหลีอะ ถ้าแข็งแล้วนะขับรถมาแล้ว10 ปี20 ปีแล้วนะเขาโอเคอยู่เขาไว้ใจอยู่แต่ถ้าแบบ คนเพิ่งมาหัดขับเป็นแบบนั้นปี2 ปียังสิ ส่วนมากเขาสิไม่ค่อยให้ เมียขับหรอกจ้ะ ว่าง่ายๆซะเขาย่านตายเขาไม่ไว้ใจเล่าดอก กลัวเราพาไปประสบอุบัติเหตุไป ว่าหลอนๆนี่แหละ เขาเมื่อยไปไหนเขาก็จะบืนขับเอง และถามเปลี่ยนหลายครั้งแล้วจ้ะเวลาทางแยกเข้าบ้านแม่นะไม่ไม่ไม่ฉันไหวคนว่าเอาไหวก็ไหวแต่ตั้งแต่นั้นไม่ถามเลย เออ เขากลัวแล้วแหละกลัวเราขับไม่แข็งแล้วไปประสบอุบัติเหตุ แล้วเขากลัวเขาตายอะไรไป เขาไม่คิดบ้างบ่เขาก็กลัวเขาตายขึ้นกันเขาก็ต้องขับอย่างระมัดระวังนะ แนทแห่งมีลูกสองคนตัว นั่นแหละจ้ะแนทมาตอบแล้วเด้อว่าเป็นอย่างแนทไม่ช่วยพ่อใหญ่ไผไม่ช่วยขับรถเลยจ้ะแกบอกให้ขับแกสิขับเอง แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแนทยังไม่แข็งด้วย เดี๋ยวแนทจะทำข้าวให้ คุณซิมบ้าเลยอ่ะ ทางแยกเข้า สกลนครแยกไปเจริญศิลป์น่ะรถสิบล้อมันเยอะ มันเป็นทางลัดออก อันนั้นคำตะกร้ารถส่วนมากรถสิบล้อจะหนีตำรวจเขาจะใช้สายนี้เลยจ้ะ แล่น ผ่าออกไปหาคำตะกร้า ทางสี่แยก สว่างแดนดิน นั่นก็เลย มีรถสิบล้อเยอะแกก็เลยไม่ค่อยให้แนทขับเท่าไหร่ ถ้าว่ารถสิบล้อวิ่งไปทาง พังโคนวานอนน่ะด่านตำรวจมันเยอะตรวจรถบรรทุก เขาก็เลยจะลัด ออก ทางสี่แยกสว่างแดนดินไปพรเจริญนะจ๊ะเอ้ย เจริญศิลป์ เดี๋ยวให้เน็ตขับแข่งกว่านี้ก่อนเน็ตก็จะช่วยแกอยู่ดอก
Last session is about photos and cash.
เวลานั่งข้างคนขับกับเวลาเราไปอยู่หน้าพวงมาลัยมันบอกคือกันเลย มันสั่นไหม เดี๋ยวไม่รู้จะทำยังไง
We can't here. So you have to no, we didn't come here to attack that
เพราะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งแนทไปช่วยแกนี่แหละขับ ตอนเข้าเขต หนองหิ่งแล้วหน่อยจ้ะเนาะเด็กน้อย2 คน แล้วก็แกคนหนึ่ง แกว่าแกปวดขา มาช่วยขับฉันหน่อยเนาะ20 กิโลเองโอ้พี่น้องเลย จาก เปลี่ยนจากเป็นคนนั่งตุ๊กตาหน้ารถมาเปลี่ยนเป็นโชเฟอร์แบบนี้สั่นแล้วพี่น้อง จะสิเฮ็ดจังได คานไปว่าสันกว่าจะถึงบ้านแม่ แกเลยดูเน็ตกลัวๆตั้งแต่นั้นแกก็เลยไม่ค่อยอยากให้เน็ตขับเท่าไหร่ รถ10 ล้อมันเยอะ เอาละค่ะนะ เน็ตจะพาไปเอ้ยเน็ตจะไปเฮ็ด กับข้าวให้องค์ชายก่อน องค์ชายนี่หมายถึงซิมบ้าเด้อ ผู้วุ่นวายเนี่ย นายก็นึกว่านายจะมาทำ คลิปลงไม่ทันแล้วไหมล่ะ พอดีได้กลับมาเร็ว ก็เลย มาทักทายพี่น้อง นิดๆหน่อยๆแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ อะไรยอด follow ที่ติดตามเน็ตมาเนาะก็ตอนนี้ก็100 กว่าคนแล้วเน็ตก็ดีใจเนาะแต่สำหรับ ยอดวิวยอดคนที่ follow คลิปวิดีโอของ Net FC นะจ๊ะเนาะก็ ไม่ถือกับว่า อะไรอะ ทำให้ตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจก็ยังดีว่า มีพี่น้องมีพี่ป้าน้าอาพยายามที่จะช่วยดันเราขึ้นมาในสิ่งที่เราตั้งใจทำนะจ๊ะเนาะก็จะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะแล้วเรื่องเสียง อันเน็ตสั่ง อะไรไมค์ตัวใหม่มาแล้วเลยจ้ะไมค์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นไมค์อันลอยเด้ มันเสียงน้องฝนเป็นไมค์แบบมีสายเสียบ แล้วก็มีไมค์มาต่อมาตรงนี้เป็นสายไหมล่ะ ลองดูว่าไมค์อันลอยนะบางทีมันไม่เข้ากับโทรศัพท์ ก็เลยลองสั่งแบบมีสาย เสียบ ต่อกับโทรศัพท์ แล้วก็มีไมค์เสียบปกเสื้อ ดูมันจะเป็นจังไหนพี่น้อง Net ก็พยายามแก้ไขเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นว่า Net บ่แก้ไขได้แต่ว่า อะไรอะ เฮาก็ต้องดูก่อนว่า อะไรเป็นอะไรจั่งซี้ล่ะเอาไป สวัสดีจ้ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะเนาะฮ้อน ผู้น่ะผู้รอกับข้าวก็รอได้ปะเนี่ย